สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน 2567 คนที่คุณถอยออกมา ประจำพลังงานของชาวธาตุลม ราศีตุลราศีกุมและราศีมิถุน การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ หมอจะสคิปข้ามไปที่เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะ เอาละค่ะ หมอแจนทำการเปิดไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวธาตุลมคะพลังงานคุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งคนของคุณอยู่ฝั่งนี้ ส่วนชาวส่อง ชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ หรือชาวธาตุน้ำพลังงานคุณก็อยู่ด้านนี้เหมือนกันนะ ใครจะส่อง คลิปนี้นะ คุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ ชาวธาตุลมคะวันนี้พลังงานตัวตนของคุณครึ่งเดือนแรกจากวันนี้ไปถึงเดือน กันยายนครึ่งเดือนแรกของกันยานะคะ คุณได้1เหรียญ ไพ่1เหรียญเนี่ยนะคะ ในตัวตนของคุณเองเนี่ยนะคะ คุณอาจจะโชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ได้เงินก้อน ได้เงินตกเบิก หรือได้รับโอกาสใหม่ๆใดๆในชีวิต หรือเปิดโอกาสให้ตัวเอง หรือกำลังเจอ ใครบางคนที่คุณกำลังมองเห็นคุณค่า หรือการขอโอกาสในครั้งที่2หนที่2ของความสัมพันธ์ใดๆก็ตามแต่ หรือเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ มองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองก็ได้เช่นกันนะคะรู้ว่า ตัวเราเนี่ยนะมีคุณค่าสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคุณได้รับความโชคดีอะไรบางอย่างมานะอาจจะเป็นเงินก็ได้นะหรืออาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอกับใครบางคน หรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้ หรือคุณกำลังพยายามขอโอกาสจากคนของคุณคนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้มาดูฝั่งคนของคุณพลังงานเขาตอนนี้นะ The Sun ขึ้นที่ฝั่งเขานะคะ แสดงว่าคนนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในตัวตนของเขาเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตอนนี้อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง ทางโซเชียลออนไลน์ยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือตำแหน่งหน้าที่ของเขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่สวยหล่อดูดีขึ้นหรืออะไรแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ เขากำลัง มีความสุข กับชีวิต แต่ถ้า เชื่อมโยงมาที่ความสัมพันธ์นะคะ หมอว่า คุณและเขา มีการพูดคุยหรือมีการเคลียร์นะมีการเคลียร์ใจนะเคลียร์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ จริงๆ The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่ของในลักษณะที่ เข้าใจความต้องการของตัวเขาเองอ่ะได้แจ่มแจ้งก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าตอนนี้ตัวคุณนะคะ มองคนนี้อย่างไร แล้วมองความสัมพันธ์นี้อย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอะ มองคนคนนี้นะคะว่าโอเคนะ ยังอยากพูดคุยยังอยากโทรหายังอยากติดต่อสื่อสาร แต่ตัวคุณอะก็มองว่า ยังมีความไม่แน่ใจ ในการแสดงออกของคนของคุณนะตอนนี้คุณมองว่า โอเคโทรไปก็รับสายนะหรือส่งข้อความไปก็อ่านก็ตอบนะมีการกลับมาพูดคุยหรืออะไรมากขึ้นนะคะ น่าจะเป็นไปในแนวทางที่ดีความสัมพันธ์หรือการพูดคุยเนี่ยในอนาคตน่าจะเป็นไปในทำนองที่ดีนะคุณกำลังมองสิ่งนี้กับความสัมพันธ์เนี้ย <coughs> แต่บางครั้งคุณก็ยังลังเลใจไม่แน่ใจ นะไม่แน่ใจอะไรคะไม่แน่ใจความรู้สึกตัวเองก็ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าตัวคุณอะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยความรวดเร็วไหม หรือไม่แน่ใจว่าคนนี้บางครั้งก็ดูเหมือนพูดคุยกับคุณดีแต่อีกพลังงานหนึ่งก็เหมือนเขาอะไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ได้อยากมีแฟน มีอะไรบางอย่างที่คุณอะ ยังไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์เนี้ยเกิดความลังเลใจ หรือเขา คุณกำลังมองเขาว่าเขากำลังมีตัวเลือกทางเลือกใหม่ไหม นะมันเป็นสิ่งนี้ที่คุณกำลังคิด บางคนคุณอาจจะจินตนาการคิดไปถึง The Sun เพราะว่า The Sun มันไปอยู่ในพลังงานตัวตนของคนของคุณใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณกำลังคิดว่ามันมีความรู้สึกความหึงหวงออกมานะคะความหึงหวงว่า ความหึงหวงมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาเปิดตัวคนใหม่หรือเขาคบคนใหม่หรือเขามีคนใหม่หรือเปล่าอาจจะเป็นมุมมองความคิดของความรู้สึกของเราเองเพราะ คนที่ประสบความสำเร็จคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ลุคดูดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น The Sun เฉิดฉายขนาดนั้นอ่ะ มันมีความวิตกกังวลหรือความหึงหวงหรือความกังวลใจว่ากลัวคนคนนั้นจะมีตัวเลือกทางเลือกเป็นไปได้ นะคะหรือบางทีคุณก็อาจจะคิดว่า เขาอยากอยู่โสดนะคุณอาจจะกังวลอย่างนี้ก็ได้ว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณเท่าไหร่ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เขาปิดปกป้อง <laughs> สิทธิเสรีภาพในความมีแฟนของเขาแต่เขาก็คุยกับคุณดีนะคะแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้อยากให้ใครเข้าไป คบแบบแฟนแบบอะไรแบบนี้แบบลึกๆอะไรแบบนี้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะมันไปขีดจำกัดนะคะเหมือนว่าโอเคคุย ก็แค่คุยแต่ยัง ลังเลใจคืออยู่เป็นโสดเขาอะมีความสุขน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความมีชื่อเสียงของเขาก็ได้นะคะสิ่งที่หมอมองเห็นไปทางฝั่งคนของคุณนะคะคุณอาจจะคิดสิ่งนั้นก็ได้ว่า โอ้โหคนนี้หน้าตาดีตำแหน่งการงานดีชีวิตเขากำลังเริ่มประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่นะทีนี้คุณก็ต้องหวาดระแวงสิถูกไหมคะว่าโอ๊ย ดูดีขนาดนั้นคุณก็ต้องกลัวว่าเขาอ่ะมีคนอื่นที่คุยไหมนะความ สิ่งที่คุณมองไปที่เขา นะ ทีนี้มาดู ฝั่งคนของคุณนะคะชาวธาตุลม คนของคุณเนี่ยมองคุณอย่างไร เขาอะนะมองว่าตอนแรกอะตัวคุณอะนะคุยกับเขานะอาจจะได้ร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในตอนแรกที่ระยะรู้จักกันครั้งแรกอะ ตัวคุณอะ มีความจริงใจในระดับหนึ่งที่รู้จักกันนะที่ติดต่อสื่อสารกันอะที่รู้จักกันร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้คุยอะ มีความจริงใจ แต่ณตอนนี้ดูเหมือนตัวคุณอะนะคะ เขาเรียกว่า มีพลังงานที่อึดอัดในความสัมพันธ์นะอึดอัดหรือหวาดระแวงหรือหึงหวงก็ได้นะหรือบางทีคุณอะไม่แสดงออกความรู้สึกนะของตัวคุณนะคุณไม่แสดงออกความรู้สึกและคุณ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดประตูใจของ ความจริงใจอ่ะนะคะ คือคุณถอยออกไปดูเชิงอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ ไปเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขนะเพราะไพ่เก้าเหรียญเนี่ยที่เขามองคุณก็คือโอเคคุยได้นะแต่ตัวคุณอ่ะก็ยังไม่ได้ต้องการคอมมิตเมนต์หรือแต่งงานนะคะเพราะเก้าเหรียญมันเป็นลักษณะของคนที่โสดอยู่คนเดียวได้คุณโสดอยู่คนเดียวได้ และบางทีคุณก็ ไม่บอก นะไม่บอกเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลา นะคะออก อยู่ห่างนะออกห่างไปถอยพลังงานไป เขาเรียกว่า ปิดบังความรู้สึกของตัวของคุณเองนะคะปิดบังความรู้สึก หรือไม่เปิดใจ ไม่จริงใจเหมือนเมื่อก่อน หมอไม่ได้ว่าคุณหลอกลวงหรืออะไรนะคะคือเหมือนว่าสิ่งที่คนนี้มองคือคุณอะ ปิดประตูใจสิ่งนั้นแล้วปิดประตูใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ คือไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกร่วมในที่ตอนคุยเขาแล้วนะคือคุยเฉพาะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบเหมือนคนรู้จักกันคุยกันนะคะ ที่กลับมาได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยเหมือนว่าโอเคคุยแต่คุณมีความระแวง เขาเรียกว่าอะไรอะระแวง ในการที่จะพูดคุยอะนะคะในระดับที่แบบว่า ขยับความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วคุณอะ กลัวที่จะต้องเสียใจเสียความรู้สึกออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะ ไม่ได้แสดงสิ่งนั้นออกมานะบางทีคุณอาจจะคิดมากหรือหึงหวงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจนคนคนนี้หรืออึดอัดในความสัมพันธ์หรือแล้วแต่ จนเขาอะรู้สึกได้ว่ามันมีเรื่องที่คุณอึดอัดใจแล้วคุณอะไม่พูดตรงๆนะคนคนนี้กำลังมองคุณสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆทีนี้มาดูว่าตัวคุณอะ รู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะตอนนี้ คุณบอกว่าตอนนี้นะเขาอะนะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในตลอดเวลามันเป็นเหมือนว่าเวลากลับมาเจอกันอะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในทุกครั้งในอารมณ์ความรู้สึกอะสมมุติว่าเวลาเราคุยกันดีปุ๊บ หรือโทรหาหรือเจอหน้ากันหรือร่วมงานเนี่ยอยู่ในแอเรียเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกอีกชนิดหนึ่งพอห่างหรือถอยออกมาแล้วก็กลับไปร่วมงานอีกแล้วกลับไปเจอหน้าอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย คนเนี้ยไม่เหมือนเดิม คุณกำลังคิดสิ่งเนี้ยนะคะเหมือนว่าเวลาที่มาเจอหน้ากันมาอยู่ใกล้กันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่คงที่หรืออาจจะเป็นอารมณ์ ของคนคนนั้นก็ได้ที่แสดงออกพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แบบเนี้ยและคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณอะเหนื่อยหรืออดทนอะต้องแบบว่ามันเหนื่อยในความสัมพันธ์อะแล้วมันต้องอดทนอะ เพื่อ อะไรอะเพื่อต้องพยายามให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้นะคะเหมือนว่าต้องทนอยู่กับความเงียบโดยที่ห่างออกมาบางทีคุยกันแล้วพอห่างออกมาก็ไม่มีการติดต่อสื่อสารที่มากพอเหมือนเขา พยายามกลับไปอยู่ในพื้นที่หรือ safe zone ของเขาเองอะไรแบบนี้นะคะเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ เริ่มหนึ่งแล้วก็ถอยหลังไปเหลือศูนย์เนี่ยนะคะพอกลับมาเจอก็เริ่มหนึ่งอะนะคุณรู้สึกเหมือนเหนื่อยในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนว่ามันไม่พัฒนาไปสักทีบางทีดูเหมือนจะดี ไปสองแล้วก็กลับมาหนึ่งก็กลับมาศูนย์ใหม่อะไรแบบนี้ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกนะมันเหมือนคนที่อยากเปิดใจแล้วก็ไม่อยากเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์เนี้ยคุณเหนื่อยคุณบอกแบบเนี้ยนะคะ มันเหมือนคุณเจอกับ ใครบางคนที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเหมือน อดทนกับ อารมณ์ของเขาอะ ความแปรปรวนหรืออะไรต่างๆทีนี้แต่ตอนนี้คุณอะพยายามสมดุลพลังงานของตัวเองนะคะพยายามไม่คิดมากว่า1หรือ2 1หรือ2หรือเขาจะเป็นอะไรสิ่งไหนไม่พยายาม ไปนึกหรือคิดตามอารมณ์ของคนนั้นอะเหมือนคุณจะอยากอยู่แบบสงบสงบฉันขอถอยออกมาอยู่ในความสงบสงบขี้เกียจเดาใจขี้เกียจเดาอารมณ์สีหน้าท่าทางว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็เฉยเดี๋ยวก็มึนชาเย็นชาบึ้งตึงมึนเฉยเย็นชาบึ้งตึงบางทีก็ดูยิ้มแย้มคุยดีบางทีก็ดูเหมือนไม่มีใจบางทีก็ดูเหมือนมีใจเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะหมอกำลังรู้สึกอย่างเงี้ยในมองเห็นภาพนั้นในความสัมพันธ์ที่คุณอะ กำลังรู้สึกสิ่งนี้นะ คือคุณพยายามเข้มแข็งและก็สมดุลนะคะปกป้องพื้นที่ของตัวเองแล้วก็อยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณคือเหมือนคนที่ ทำสงครามในความสัมพันธ์นะในอารมณ์ความรู้สึกของเขาของคุณนะแล้วคุณก็เหนื่อยคุณบอกขอพักก่อนขอพักสงครามอะไรอะสงครามใจสงครามอารมณ์ความรู้สึกอะไรของคุณนะชาวธาตุลมเนาะ แบบมันเหมือนเหนื่อยอะไม่รู้คิดไปสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ย คือคนนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือน อารมณ์ไม่เสถียรนะคะเพื่อนๆอารมณ์ไม่เสถียร ทำให้อารมณ์คุณอะพลิ้วไหวไปได้ง่ายอะนะแต่ตอนนี้ตัวตนของคุณอะ ถ้าไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้พูดคุยกับคนนี้ นะคุณนิ่งอะเห็นไหมวันนี้พลังงานคุณเป็นธาตุดินเห็นไหมอันเนี้ยหนึ่งเหรียญอะคือคุณจะสงบนิ่ง stable เหมือนคนกำลัง นั่งสมาธิอยู่อารมณ์ไม่วอกแวกไปไม่คิดขึ้นไม่คิดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความสัมพันธ์อะคุณก็คือสงบนิ่งแล้วก็พยายามเข้มแข็งรักษาสมดุลพลังงานตัวเอง ที่ไม่พยายามอยากโทรหาเขาไม่พยายามอยากรอรับโทรศัพท์ไม่พยายามอะไรก็แล้วแต่คือพยายามเห็นคุณค่าตัวเองสุดฤทธิ์อะเหมือนเปิดโอกาสมุมใหม่ให้ตัวเองได้ทดลองกับ อะไรบางอย่างอะไรสิ่งใหม่ก็ได้นะ อาจจะไม่เป็นคนใหม่ก็ได้อาจจะเป็นแบบ ทำงานกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำงานกับความรู้สึกกับอารมณ์ตัวเองให้มันนิ่งสงบให้มันมีความสุขกับตัวเอง ฝั่งเขานะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมคนของคุณนะสิ่งที่เขารู้สึกในความสัมพันธ์เนี้ยนะ ตอนนี้นะคะอารมณ์คนนี้นะอารมณ์แบบเขามองหรือรู้สึกไปถึงคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะกำลังไม่พอใจความเฉยชาเย็นชาของคุณ นะคุณเย็นชาในความสัมพันธ์นะคะสี่ถ้วยเนี่ยแล้วก็ สมมุติตอนนี้นะถ้าสมมุติว่าเขา ได้เจอกันกับคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นสถานการณ์เหมือนว่า คนคนนี้นะคะอยากจะพูดคุยอะไรบางอย่างที่เหมือนว่า คุณเฉยชาไปคุณนิ่งไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอึดอัดใจหรือหึงหวงหรือคิดมากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเขาอะไม่เข้าใจ ว่าคุณอะ กำลังไม่พอใจอะไร ให้บอกนะคะ ในสถานการณ์เนี่ยคือมันเหมือนว่าเขาอึดอัดเขาอยากจะพูด ให้มันกระจ่างอะให้มันเคลียร์อยากจะคุยอะนะคะอยากจะคุยอะ อยากจะเปิดอกคุยกับคุณอย่างนี้นะในตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้นะว่า ตกลงถ้าไม่เปิดใจถ้าไม่คุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือ คุณจะเป็นสิ่งนั้นอะนะเป็นสิ่งที่แบบไม่พอใจไม่พูดไม่บอกแล้วก็ตัดสินใจเองคนเดียวแบบ ไป เงียบไปจบไปไม่โทรหาหรือบล็อก ไปอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้มันมี energy ที่เหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ย tower ลงมาตรงนี้นะคะ บางทีคนคนนี้กำลังคิดว่าคุณอะ ไม่อยู่ตรงนี้แหละเพราะคุณไม่พอใจในความสัมพันธ์นะเขา ไม่ได้แสดงออกว่าต้องการคุณมากพอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้นะคะเนี่ยคนคนนี้นะบางทีคำพูดและการกระทำของเขานะอาจจะทำให้ตัวคุณแหละไม่พอใจเขามองสิ่งนี้แหละว่าตัวคุณน่าจะอยากจบความสัมพันธ์ไม่พอใจคำพูดและการกระทำของเขา นะคนคนนี้ก็รู้อยู่นะคะเพื่อนๆ Tower เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันแบบ เหมือนเป็นสถานการณ์ที่จบอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาอยากให้จบแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆไม่ได้หมายถึงว่าเขาอยากจบกับคุณนะหมายถึงว่า เขาอยากให้จบสถานการณ์อึดอัดอะ สิ่งที่อะไรที่เขาทำให้คุณไม่พอใจให้คุณบอกสิอะไรประมาณนี้ พูดและบอกสิ่งที่อึดอัดสิ่งที่ไม่พอใจสิ่งที่หึงหวงสิ่งที่หวาดระแวงไม่ใช่เอาแต่ นิ่งเงียบอะไรสไตล์เนี้ยนะคะเพื่อนๆเขากำลังคิดสิ่งเนี้ยนะเขากำลังมองหา วิธีการจัดการว่า จะทำอย่างไรให้ ความไม่เข้าใจของเราสองคนเนี่ยเปิดใจเปิดอกคุยกันสักทีว่าอะไรยังไงนะคะ สิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้ Knight of Pentacles นะคะ ต่างคนต่างนิ่งอ่ะอยู่ในพื้นที่ area ของตัวเองนะคะนิ่งไม่ขยับ <laughs> นะ นิ่งมองดูสถานการณ์เหมือนมันจริงๆอ่ะต่างคนต่างก็ยัง อยู่ตรงนั้นแหละนะคะในความสัมพันธ์นี้แบบไม่ขยับขึ้นอ่ะ แต่จริงๆถึงแม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรหรือเขาจะใช้ชีวิตอย่างไร เขาก็น่าจะยังมองคุณอยู่แหละค่ะเพื่อนๆหรือตัวคุณเองก็ยังมองหรือเฝ้ารอแต่ไม่ทำอะไรนะ ชาวธาตุลมจะทำอะไรไหมไม่อยู่ตรงนั้นแหละนะอยู่ว่า มองดูเขาว่าคุณจะไม่คิดว่า คุณจะไม่คิดจินตนาการสิ่งที่ดีและสิ่งที่ร้ายคุณจะไม่ทำแล้ว คุณจะมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองอะ เอาง่ายๆแหละมันก็ไปอยู่เป็นการอยู่ของสถานการณ์ที่รออยู่ในที่ตัวเอง <laughs> นะรอในพื้นที่ตัวเองนั่นแหละนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าคุณอยากบอกอะไรเด็กเหรียญ การลงทุนในความรักความสัมพันธ์นะคะหรือการที่แบบหยุดชะงักชะลอความสัมพันธ์ การพิจารณาสิ่งที่ คุณก็อาจจะพูดก็ได้นะว่า ถ้าเขามองตัวคุณว่าเป็นเด็กถือเหรียญหรือในความสัมพันธ์เด็กถือเหรียญเนี่ย เห็นค่าของคุณแค่เนี้ยเด็กเหรียญเนี่ยเด็กเหรียญนะคะเด็กเหรียญคือมันเป็นอะไรที่แบบเพิ่งรู้จักกันหรือเห็นค่ากันหรือเป็นสถานการณ์ที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานแล้วก็มันเป็นอะไรที่ต้องหยุดหรือต้องหยุดคุยต้องหยุดชะงักหรือต้องชะลอความสัมพันธ์หรืออะไรๆก็ตามแต่นะ แต่ตัวคุณได้หนึ่งเหรียญอันใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยแสดงว่าตัวคุณอ่ะอยากจะบอกว่า ถ้าเขา ยังมองไม่เห็นคุณค่าของคุณน่ะที่มากพอ สมมติมีใครบางคนชอบเรา แต่ไม่ได้ชอบมากพอที่จะทำงานในความสัมพันธ์เข้าใจนะคะ บางคนชอบแต่ไม่ได้รัก คุณจะบอกเขาว่าถ้าชอบฉันแต่ชอบไม่ได้มากพอก็ เพราะอะไรคะเพราะคุณคิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งเหรียญใหญ่คือ ใครสักคนที่เจอฉันอะเจอตัวคุณเองอะต้องรู้สึกว่าโชคดีที่ได้คบกันอะนะ เหมือนว่าใครสักคนหนึ่งที่ชอบเรามันมีใครเป็นคนชอบเราได้หลายคนเยอะแยะมากมายแหละ แต่คนนั้นอะ ไม่ได้อินกับเราคุณกำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้อินกับคุณมากเท่าที่คุณคาดหวัง เข้าใจใช่ไหมคะหนึ่งเหรียญใหญ่กับเด็กเหรียญนะมันไม่ได้ขึ้นคิงเหรียญ เขาลงทุนในความสัมพันธ์เขาชะลอการคุยการลงทุนแสดงออกความรู้สึกชอบแหละแต่มันไม่ได้มากพอเท่าที่คุณต้องการนะคะนะชาวธาตุลมคุณอาจจะบอกสิ่งนั้น ฝั่งเขานะเด็กถือดาบ นะเด็กถือดาบเนี่ยก็คือ การที่ เขาอาจจะบอกก็ได้ว่าคุณอาจจะหวาดระแวงเขาหรือการพูดคุยของเรายังเริ่มต้นรู้จักกันน้อยเกินไปมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ไม่ได้พูดตรงๆพูดจริงๆในการติดต่อสื่อสารกันหรือใดๆก็ตามแต่ไม่มีการคุยหรือไม่มีการเปิดอกคุยกันไม่มีการเคลียร์ว่า ต้องการอะไรอย่างไรที่ในความเป็นจริงนะเด็กดาบเนี่ยก็อาจจะบางทีก็อาจจะคิดว่า ดื้อก็ได้นะคะดื้อดึงอะไรอย่างนี้ก็ได้เขาอาจอยากบอกคุณแบบนั้นหรือว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจก็ให้มาคุยกันนะให้มาเคลียร์นะคะเพราะเด็กดาบกับ The Sun เนี่ยก็คือการมาเคลียร์ใจสิ พูดสิไม่ชอบหรือหวาดระแวงตรงไหน หึงหวงหรือไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่านิ่งเงียบหรืออะไรหรือคิดเองเองหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะพูดสิ่งนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้ครึ่งเดือน แรกของกันยายนนะ <coughs> ให้3ใบเนี่ยนะสิ่งที่คุณควรรู้ หรือสิ่งที่มันกำลังเกิดเนี่ยนะคะในความสัมพันธ์เนี่ย7เหรียญ6ถ้วยแล้วก็9ไม้เท้า เขาบอกว่าจากประสบการณ์นะในความสัมพันธ์เนี่ย จะต้องมีการทบทวนความสัมพันธ์และต่างคนต่างต้องไม่เอา อดีต ในความทรงจำก็ได้นะ ของความสัมพันธ์ของใครของมันอะในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ความรักก็ได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ได้เอามาเป็นตัวที่เป็นเกราะ ป้องกันตัวเองอะเพื่อ ไม่ให้ความรักความสัมพันธ์หรือไม่ไว้วางใจหมอกำลังรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเหมือนตอนแรกก็คุยกันดีดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีพอสักพักสักระยะหนึ่งมีความไม่ไว้วางใจหรือเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตอะ มันแทรกเข้ามาในความรู้สึกในใจก็ทำให้คุณอยากหยุดนิ่งในความสัมพันธ์และทำให้คนคนนั้นก็รู้สึก นะว่าเอ๊ะตัวเขาเองอะ ต้องการมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คนใหม่กับคุณน่ะจริงๆใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการที่ชะลอความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะขยับไปข้างหน้าเนี่ยโดยเอาบทเรียนในอดีตนี้มาทบทวนมากกว่าหมอกำลังเห็นสิ่งนั้นนะครึ่งเดือนแรกกันยายนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคุณทั้งคู่ได้ด้วยคือ เรื่องเก่าในครอบครัวเรื่องเก่าในความสัมพันธ์ที่เคยผิดหวังเสียใจแล้วอยู่โสดอยู่เป็นม่ายมานานมากแล้วก็เลยเอามาพิจารณาใหม่ว่า พอคุยไปเหมือนจะเข้ากันได้ดีในตอนแรกสักระยะหนึ่งปุ๊บ ก็เลยเหมือนการดีเลย์ลงของความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้หมอกำลังเห็นสิ่งนี้ นะคะ ทีนี้บางทีในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนที่ ใช้อารมณ์ ความรู้สึกของความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้และในอีกทางหนึ่งก็คือบางครั้งอ่ะ เราอ่ะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ เรามีความไร้เดียงสาในความสัมพันธ์ในความรักอ่ะทุกครั้งหรือทุกรอบเลย เขาบอกว่าให้เรากลับมาทบทวนหรือพิจารณาก่อนจากประสบการณ์นะคะในอดีตของเราอ่ะ ให้เราพิจารณาว่าทำไมความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันจะไปด้วยความรวดเร็วในตอนแรกอ่ะมันไม่สามารถไปได้ ให้เราหยุดยั้งหรือพิจารณาหรือรู้จักคนคนหนึ่งอ่ะให้นานหรือให้มากพอก่อน ที่จะลงใจลงความรู้สึกหรือทำอะไรทำงานในความสัมพันธ์ เพราะสิ่งที่challenge ท้าทายคือ Knight of Pentacles คือช้าแต่ชัวร์ถ้าเมื่อก่อนนี้คือ ความรักความรู้สึกอารมณ์ในใส่ใช้อารมณ์หรือความรักความรู้สึกในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ในการตัดสินว่าคนนี้ใช่คนนี้ชอบคงจะไปได้ และเราตัดสินใจด้วยในความรวดเร็วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ทำให้ในสิ่งที่ผ่านมาเราเคยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่เขาบอกว่าให้ใช้สิ่งนี้มาทบทวนและใคร่ครวญใหม่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะคะ ช้าๆดูเขาก่อนอย่าเพิ่งไปมั่นใจ สมมุติว่าโอ้คนนั้นเป็น The Sun คุณเห็นไหมแสดงว่าคนนั้นต้องแบบ ตาเรามองเห็นเขาแสดงว่าเขาก็ต้องสวยหล่อหรือดูดี ในลักษณะที่แบบโอ้โห เราอยากได้เลยเงี้ยอย่าเพิ่งวิ่งลงใจหรืออะไรไปเยอะมากจนกว่าแบบมันคงไปได้ดีราบรื่นนู่นนี่นั่น และพอในท้ายที่สุดมันเหมือนว่า เราคิดว่ามันราบรื่นราบรื่นราบรื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้พอความราบรื่นนั้นไม่มีมันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะโดยกระทันหันเนี้ยมันจะทำให้เราอะนะคะสับสนและก็ต้องพยายามควบคุม control อารมณ์นะคะไม่ให้เราอะ เขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนแบบปรับเปลี่ยนไปมาเปลี่ยนไปมานะเวลาที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกเราได้ที่เปลี่ยนไปมาบ่อยๆหรือเร็วๆนะคะ หรืออยากทำอะไรที่ในความสัมพันธ์อะด้วยความรวดเร็วอะไรเงี้ยทำให้เราผิดพลาดได้หมอว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละที่คุณอะช้าในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้หมอกำลังเห็นสิ่งนั้น ทีนี้หมอเห็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลม บางทีตัวคุณอะมีคนคุยคนใหม่แล้ว มันมี energy นี้ขึ้นมาด้วยนะคะว่าคุณคุยคนใหม่แล้ว นะคะคุณกำลังเปิดโอกาสให้คนใหม่ คนใหม่ก็โทรหาคุณดีแหละ แต่คนนี้กลับมาติดต่อคุณ นะ กลับมาได้ติดต่อสื่อสารหรือได้เจอหน้ากันเนี่ยนะคะ คุณก็แค่พิจารณาไม่ต้องรีบ วันนี้keyword หลักนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องฟังว่าคนของคุณคิดอะไรยังไง คือ พลังงานของคุณอ่ะ คุณควรรู้ว่าช้าๆได้พร้าเล็บงาม ยังไม่ต้องตัดสินใจว่าคนนั้นใช่ คนใหม่ใช่ หรือคนเก่าใช่ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีคนกลับมาคุยกับคุณอะนะ เพราะในทุกความเปลี่ยนแปลงอะมันเกิดขึ้นได้ตลอด คนไหนที่คุยกับเราแบบยาวนานแบบมั่นคงอะเราค่อยเลือกคนนั้น เนี่ยไพ่มันบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาราคา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวธาตุลม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ